สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้าอุปกรณ์เชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือภายในรถยนต์ X8 รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้จะช่วยยกระดับรถคุณให้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือ เพื่อเปิดฟังเพลงได้เลยนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้เหมาะสำหรับรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับที่ไม่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือได้ ขอเพียงแค่รถของคุณสามารถเปิดวิทยุ FM และมีช่องเสียบบุหรี่เท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับ ครับ เมื่อเราเปิดกล่อง ตัว สินค้าตัวนี้ออกมานะครับ เราจะพบกับ อุปกรณ์หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ วิธีการใช้งานขั้นตอนที่ 1 ให้คุณเปิดช่องเสียบบุหรี่นะครับ แล้วก็เสียบอุปกรณ์ตัวนี้เข้าไปนะครับ มันจะมีไฟขึ้นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ให้คุณเปิดวิทยุ เปิดเครื่องเสียงของคุณขึ้นมานะครับ แล้วเปิดไปที่วิทยุ FM นะครับ จากนั้นนะครับ ให้คุณปรับจูนสัญญาณวิทยุนะครับ ไปที่คลื่น 108 ครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ ให้คุณมาปรับจูนสัญญาณ คลื่นความถี่วิทยุของตัวอุปกรณ์เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ โดยวิธีการให้คุณกดปุ่มโทรออกนะครับ ปุ่มกลางนะครับ กดค้างไปเลยนะครับ มันจะมีไฟกระพริบแบบนี้นะครับ แล้วจากนั้นให้คุณหมุนนะครับ ปรับจูนสัญญาณนะครับ ปรับจูนสัญญาณนะครับ ไปที่คลื่น 108 ให้ตรงกับวิทยุคลื่นความถี่ของวิทยุของคุณนะครับ จากนั้นให้กด ปุ่มโทรออกอีกครั้งนะครับ เพื่อยืนยันสัญญาณนะครับปึ๊บ นะครับ จากนั้นนะครับ ให้คุณหยิบโทรศัพท์มือถือของคุณขึ้นมานะครับ และเปิดไปที่หน้าบลูทูธนะครับ เปิดสัญญาณบลูทูธนะครับ เราจะเห็นตัวอุปกรณ์นะครับ ตัวเชื่อมต่อบลูทูธที่ชื่อ X8 แบบนี้นะครับ ให้คุณทำการกดเข้าไปเชื่อมต่อนะครับ ทีนี้เมื่อขึ้นสัญญาณว่าใช้งานอยู่นะครับ จากนั้นคุณก็จะสามารถเปิดฟังเพลงนะครับ ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ ได้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ยังสามารถเปิดฟังเพลงผ่าน USB นะครับ โดยที่คุณเอาอุปกรณ์ USB ของคุณเสียบเข้าไปที่ช่องนี้เลยนะครับ และคุณก็จะสามารถเปิดฟังเพลงได้เลยนะครับ และความสามารถสุดท้ายที่อุปกรณ์ตัวนี้ทำได้นะครับ ก็คือการ ที่คุณเอาสายชาร์จโทรศัพท์ของคุณมาเสียบนะครับ เพื่อชาร์จแบตโทรศัพท์ของคุณนะครับ เห็นไหมครับว่าวิธีการใช้งานอุปกรณ์ตัวเจ้าตัว Bluetooth X8 ง่ายแค่นี้เองนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอวิธีการใช้งานตัวอุปกรณ์เชื่อมต่อมือถือ X8 ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ